จ้าเกษตรอินดี้สวัสดีจ้าก็มื้อนี้มาสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มหนูเด้อจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นเลี้ยงกับเป็นเลี้ยงไก่ชนกับไก่บ้าน ไก่ชนนี่ ถ้า
คัดเอา
หลายๆเนื้อเนื้อคัดเอาตัวใดเก่งเอาไปตีตัวใดบ่เก่งก็คือเพิ่นก็ขายเป็นเกรดไก่บ้านโลละแปดสิบบาทเด้อจ้า
ไก่บ้านไก่ชน
บัดนี้ ก็สิถามพ่อว่า หนูกับไก่นี่ คิดว่าเลี้ยงอันใดดีกว่ากันจ้ะ
เลี้ยงหนูดีกว่า เพราะ ไก่มันบ่คุ้ม
จ้ะ
บ่หัวเข้าไปซื้อเข้าไปมัน
จ้ะ
มันมันบ่คุ้มกัน
จ้ะในเขตภาคอีสานเฮา จ้ะไก่นี่ มันกินหลาย
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาโดนเพื่อสิได้ไก่ชนตัวหนึ่ง
เท่าที่ได้ไก่หนุ่มที่ได้ข้อขายตัวหนึงอ่ะมัน
จ้ะ
ประมาณหกเดือนขึ้นไป
จ้ะไก่หนุ่มแล้วไก่ไก่ตัวหนึ่งนี่อยู่อยู่นี่ไก่ชนนี่เคยขายได้ราคา ขายออกอยู่ประมาณตัวเท่าใดถึงตัวเท่าใดจ้ะ
เขามาจับที่ฟาร์มเรียกเอาเขาขายตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้
ไก่ไก่ส้นคือที่ว่าตัวที่มัน คนคนเล่นเป็นเขาก็มาเบิ่งมาจับเอา
จ้ะเบิ่งเอาเลือกเอา
เบิ่งเอาเลือกเอา
ห้าร้อยพันหนึ่ง
ห้าร้อยพันหนึ่ง
พันหาเคยได้บ่พ่อ
บ่
บ่
พอพันหาเขาต้องไปตีเขาต้องเอาไปตีตีอยู่ฟาร์ม
ผ่านสนาม
ฟาร์มสนาม
จังต้องพันหาแต่อยู่เฮาเฮาได้แค่ห้าร้อยกับแปดร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ความงามแล้วแต่เข้าตากรรมการ
อ่า ต้องพัน อ่า
จ้ะแต่ว่าพ่อบอกแล้วว่าอัน
ต้องไปตีต้อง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 ตีพัน
เฮาก็บ่มีเวลาไปตี
สองพันสองพันห้าสองพัน
จ้ะ
สามพันก็ได้ทั้ง
จ้ะ
พระพันสนามมา
อืมวันนี้ขอถามอีกนิดนึงกับคนหนุ่มที่ว่ามีไฟว่า ระหว่างเขาเขาลังเลระหว่างระหว่างการมาเลี้ยงหนูเฮ็ดฟาร์มหนูอยู่ภาคอีสานกับเพิ่นสิมา ปั๊มไก่เป็นอาชีพเพราะว่าอันใดไปรอดจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเฮามาปั๊มไก่เลี้ยงไก่ปั๊มแล้วขายราคาแพงเป็นอาชีพนี่พ่อคิดว่าจั่งใดจ้ะ ในในความคิดประสบการณ์ คิดว่าถ้าเฮามาปั๊มไก่ขายอย่างเดียวเลยเลี้ยงแต่ไก่ปั๊ม
มัน เรียกปั๊มไก่ขายมันต้องเป็นคน ชอบการพนัน
จ้ะ
ไปตีเองไปลงเอง
<laughs> จ้ะ
ตีเองลงเอง
คิดว่าเหลือบ่จ้ะ
เดิมพันเอง นั่นก็คืออัดเสี่ยงเองรวยเอง
เสี่ยงเองเลยเองจนเอง
จนเอง อ่า
เหลือบ่คิดว่าพอพอคิดว่าสิเหลือบ่เนี่ย
อ่า มันเสี่ยงเองรวยเองก็จนเอง
จนเองจน
เขาเอาไปตีเองมาเดิมพันเองมา
จ้ะ จ้ะ
ถ้าพอเลี้ยงพอละขายโลแปดสิบบาทก็จบ
อืมเฮาบ่ไปเสี่ยง
เฮาเฮาเฮาบ่เฮาบ่
จ้ะ เสี่ยงแค่ค่าข้าวเปลือกกับอันนี้ก็พอแห้งแล้วเนาะพ่อเนาะ
เฮาเฮาบ่ผันเฮาบ่บ่มักผักพนันนะ
จ้าโอเคจ้าพ่อขอบคุณหลายๆจ้ะกับอดีตจากใจของเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหนูกับเลี้ยง
มัน
ไก่ชนเด้อจ้ะไก่ชนแล้วก็ขายเป็นไก่เนื้ออ่านี่คือบ้านสวนของเพิ่นเพิ่นมีบ้านอีกหม่องหนึ่ง
บักนาวก็บักนาวก็หลาย
จ้ะ อันนี้ก็ฟาร์มหนูคือกันสองหม่องแล้วก็พอว่าข้างหน้านี่สิขยายอีกจ้ะ ขยายแต่ยังบ่มีเวลาก็คือยังเฮ็ดเองเป็นสร้างน้ำแล้วก็จ้างสร้างมาซอยสิขยายเป็นโรงเรือนขุนอีกเด้อจ้ะกะอันนี้ อันนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าสำหรับคนมักอันการเกษตรที่สนใจในด้านเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงหนูก็แล้วแต่นี่นี่เด้อจ้ะ พาชมไก่ชนเพิ่น โลออกนี่สิโลออกเบิดเลยหรือว่าสิเหลือไว้แหน่จักหน่อยพอ
อะไรครับ
ไก่ชนนี่ที่ว่าสิโลแล้วนี่
นี่ตัวนี้พอตัวส้นติด ตัวส้นมาดังเดิมเลยนี่
จ้ะ อืมจ้ะ
ตัวนี้
ตัวชนดังเดิมเพิ่น
มันตัว ตัวส้นดังเดิมเลยนี่มันเคยส้นมาหลายสนามแล้วนี่
เจ้า
แต่มันเถ่าแล้ว
อ๋อตอนนั้นซื้อมาเท่าใดซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์บ่จ้ะ
ตอนนั้นซื้อว่า สองพันตอนไปตีตอนเขาตีแล้ว
อ๋อตีแล้วซื้อมาสองพัน
เขาตีแล้วเขา
แถวบ้านเฮานี่หรือว่าหมองใดจ้ะโอ้
เขาซื้อมาให้เป็นเป็นเป็นพ่อพันธุ์นะ อืมเป็นพ่อพันธุ์
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นช่วงนี้พ่อพันธุ์
จ้าโอเคจ้า วันนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า